สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Nongja my style นะคะ วันนี้หน่องจะพามาทำพิซซ่าอร่อยๆนะคะ ใครก็ทำได้ง่ายๆไม่ต้องชั่งนะคะ เสร็จภายใน สิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้เนื่องจากหน่องมีนมเหลือนิดหน่อยนะคะ เอ่อ จากในตู้เย็นหน่องก็เลย เอ่อ ปรับสูตรนิดหน่อยเอานมมาใส่นะคะ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเนื่องจากกลัวมันเสียนะคะ เสียดายบอกตรงๆ ก็เอาเทใส่เลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำร้อนนะคะ ใส่เข้าไปเพื่อต้องการให้อุณหภูมิของนมที่ผสมกับน้ำร้อนนะคะ อุ่นเพื่อจะไปปลุกยีสต์นะคะ แล้วหน่องก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือก็หนึ่งหยิบมือน้ำตาลก็แล้วแต่ชอบนะคะ เกลือก็แล้วแต่ชอบรสชาติที่เราต้องการแป้งนะคะ ให้มีรสแบบไหนเราก็เติมเข้าไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันค่ะ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม ช้อนได้ค่ะ แล้วแต่เราเลย ทีนี้แล้วก็ใส่ยีสต์ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เนื่องจากน้องจะทำแป้งเนี่ยประมาณสองก้อน คือที่น้องบอกว่าไม่ต้องซีเรียสนะคะ ว่าของให้เน้นในส่วนของของเหลว คือถ้าในส่วนของของเหลวเนี่ยมันเหลวเราก็เติมแป้งไปเท่านั้นเองค่ะ ให้สังเกตที่ตัวแป้งนะคะ ให้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแป้งอะใช้ได้หรือยังใช้ไม่ได้นะคะ ก็ให้คือแป้งพิซซ่านะคะ ก็คือ คือจะต้องดูว่ามันสามารถรวบได้ แล้วก็นวดให้มันเข้ากันนะคะ นิดหน่อยมันก็จะมีความยืดหยุ่นนิดหน่อยก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ คือถ้ามันเหลวอะเราก็เติมแป้งเข้าไปหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ จนมันรวบได้นะคะ อันนี้ก็คือรวบได้ก็คือในที่นี้มันจะก็จะไม่ติดในภาชนะเลยนะคะ จะเห็นไหมคะ แล้วก็จะเก็บแป้งก็จะไม่ติดภาชนะ หน่องก็เอาออกมานวดนิดๆหน่อยๆข้างนอกนะคะ ให้มันเข้ากันนิดๆหน่อยๆค่ะ หลักการการนวดนะคะ ก็นวดเหมือนเดิม คือดันออกแล้วก็กดเข้ามา ดันออกแล้วก็กดเข้ามาเหมือนเดิมค่ะ ดึงขึ้นแล้วก็กดเข้ามาเหมือนกัน ดึงขึ้นแล้วก็กดเข้ามา มันก็จะเข้ากัน จะเห็นว่าแป้งก็เริ่มยืดหยุ่นแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ จะให้สังเกตที่ตัวแป้งนะคะ พอเสร็จแล้วก็ทำโดไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวน้องจะไปเห็นไหมคะ ก็จะยืดหยุ่นละ น้องก็จะเอาไปพักไว้ในกล่อง ในกล่องนี้ก็ทาน้ำมันนะคะ นิดหน่อยกันติดค่ะ เอ่อ ในระหว่างที่หน่องพักแป้งนะคะ หน่องก็มาเตรียมในส่วนของ เอ่อ หน้ามันที่เราจะใส่ หน่องก็ใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ วันนี้หน้าที่หน่องจะทำคือสองหน้าก็คือหน้า เอ่อ ไส้กรอกนะคะ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็คือหน้า เอ่อ ผัดไก่เมื่อวานเนี้ยของเหลือจากผัดไก่ น้ำมันหอยของหน่องใส่เห็ดด้วยนะคะ เหลือของเมื่อวานหน่องก็จะเอามาทำเป็นพิซซ่า วิธีการทำซอสนะคะ ซอสก็ใช้ เอ่อ มะเขือเทศเข้มข้นนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใช้ เอ่อ ซอสพริกนะคะ ยี่ห้อแฮนนะคะ ก็จะมีรสชาติของเครื่องเทศนิดหน่อยผสมไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นก็ได้ค่ะ เติมเข้าไปผสมให้มันมีรสชาติ เนื่องจากแฮมจะมีรสชาติของเขาเฉพาะตัวและมีหวานมีเค็มแล้วนะคะ หล่องก็จะไม่ได้ไปปรุงอะไรเพิ่มเติมมาก ก็จะใส่เกลือเพิ่มใส่ออริกาโน่เพิ่ม เพิ่มความหอมเท่านั้นเอง ที่เหลือก็รสชาติก็โอเคละ เราจะชอบหวานมากกว่านี้เราก็เติมก็ได้ค่ะ วิธีการเทสก็แตะปลายลิ้นเราก็ได้ละ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือของเหลือที่หน่องทำไว้เมื่อวานนี้ หน่องก็จะมาทำเป็นหน้าพิซซ่าเลย ถาดหนึ่ง แล้วก็ไส้กรอกที่หน่องจะใส่สำเร็จรูปนะคะ ก็อีกถาดหนึ่ง โรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสนะคะ หลังจากที่เราเตรียมในส่วนของหน้าเสร็จแล้วเนี่ย หน่องก็มาดูแป้งก็ใช้ได้พอดี แป้งเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องปล่อยให้มันขึ้นพูเป็นสองเท่าถึงสองเท่าขนาดนั้นนะคะ ก็ไม่ต้องค่ะ แค่มันขึ้นนิดหน่อยก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ อย่างที่หน่องใช้ก็ ก็คือที่บอกว่าพอเราทำในเตรียมของนั้นเสร็จ แป้งหน่องก็ใช้ได้ก็นำแป้งมาขึ้นรูปเลยค่ะ ตัด ตัดแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปได้เลย วิธีการทำนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ แผ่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 ออกนะคะ เทคนิคนะคะ วิธีการที่จะทำให้ เอ่อ แผ่นแป้งพิซซ่าของเราบางนะคะ ให้กำมือ แผ่ พอแผ่แป้งแล้วก็ให้กำมือนะคะ เอ่อ ใช้หลังมือนะคะ ซ้ายขวานะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เอ่อ สอด สอดเข้าไปใต้แป้งแล้วดึงออก ค่อยๆดึงนะคะ ก็จะทำให้แป้งเนี่ยแผ่นบางขึ้น แล้วก็หมุนหมุนไปเรื่อยๆค่ะ หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้ เอ่อ แผ่นพิซซ่าเราเนี่ยบางแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เทคนิคก็ประมาณนี้ วันนี้น้องก็ใช้แผ่นกระดาษรองด้วยนะคะ เป็นใช้กระดาษไขรองนะคะ เพราะว่าน้องขี้เกียจล้างตัวฐานเนาะ ก็จะใช้ตัวเนี้ยสะดวกดี แล้วก็ เอ่อ พอ ก็ พอเอาใส่ในถาดแล้วก็จับให้มันเข้ารูปอะค่ะ ขยายให้มันเป็นวงกลมอะค่ะ ก็ขยายกดๆแล้วก็แต่งแผ่นตามที่เราชอบนะคะ ขาดก็ไม่เป็นไรนะคะ เราซ่อมได้แผ่นพิซซ่าไม่ต้องซีเรียส ก็จะดันในส่วนของหนาๆเข้ามาซ่อมก็ใช้ได้ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ เราก็ทาด้วย เอ่อ ซอสที่เราเตรียมไว้ทำเมื่อกี้นะคะ ทาใส่เข้าไป ทาเข้าไปให้ทั่วค่ะ ให้ชุ่มเลย ที่เตรียมไว้อะค่ะ แล้วน้องจะรองด้วยมอสก่อน พอเสร็จแล้วเนี่ย น้องจะรองด้วยมอสซาเรลล่าก่อน ไปหนึ่งชั้นก่อนนะคะ รองข้างล่าง แล้วน้องก็ถึงจะใส่ เอ่อ ในส่วนของไส้กรอกนะคะ แต่งเข้าไป เพราะเราจะทำหน้าไส้กรอกนะคะ ก็จะใส่ไส้กรอกใส่เข้าไป จัดเรียงให้สวยงามอะค่ะ ให้สวยงามแล้วพอดีหน่องมีพริกหยวกเหลือนิดหน่อยในตู้เย็นหน่องก็จะเอาพริกหยวกมาใส่หักๆใส่เลยค่ะ ไม่พิถีพิถันหักๆใส่เลยอยากให้มันมีสีสันที่สวยงาม เวลาอบแล้วให้มันมีสีตัดอะไรบ้างนะคะหน่องก็ใส่ไปเลย แล้วก็โรยด้วยมอสซาเรลล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้และเสร็จเรียบร้อยก็คือรออบค่ะ แล้วก็มาต่ออีกแผ่นเลยค่ะ แผ่นนี้ที่หน่องบอกว่าหน่องจะใช้เป็นหน้าเอ่อไก่น้ำมันหอยที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ กับข้าวที่เหลือเมื่อวานแหละ หน่องก็จะมาทำเป็นเอ่อพิซซ่าอีกหน้าหนึ่งนะคะ โดยใช้ซอสตัวเดิมที่เราทำเมื่อสักกี้เนี่ยค่ะ มันก็จะไปเพิ่มรสชาติก็จะได้รสชาติ สูตรนี้อร่อยนะคะ ลองทำดูค่ะ ถ้าเราชอบไม่จำเป็นต้องผัดน้ำมันหอยนะคะ ผัดกะเพราก็ทำได้ค่ะ แล้วก็ใช้ซอสแบบนี้แต่งกลิ่นแต่งรสนะคะ มันก็จะอร่อย แล้วแต่เราเลยค่ะ อันนี้คือหน่องมีของเหลืออันนี้เนาะ เราก็เสียดายเราก็ทำ แล้วก็เทซอสที่เหลือทั้งหมดอะค่ะ หน่องใส่ หน่องชอบใส่ซอสเยอะๆนะ โดยส่วนตัวก็เราก็จะใส่ซอสเยอะหน่อยค่ะ ก็จะทาให้ทั่วเลยนะคะ แล้วหน่องก็ เอ่อ ใส่ตัวผัดน้ำมันหอยใส่เห็ดนะคะ เมื่อวาน น้ำมันหอยไก่ใส่เห็ดใส่พริกหยวกนะคะ หอมใหญ่ แล้วก็โรยด้วยมอสซาเรลล่านิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ไปอีกครั้งหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อหน้าจะได้แน่นๆเลยค่ะ เวลาอบแล้วก็โรยด้วยมอสซาเรลล่าค่ะ อีกชั้นหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมอบเลยค่ะ ก็จะได้พิซซ่า เอ่อ อีกหน้าหนึ่งค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วน้องก็เข้าอบเลยค่ะ ไฟที่อบนะคะ น้องอบที่ประมาณ สองร้อยสิบ องศานะคะ น้องอบตัวพิซซ่านะคะ ก็จะดูเห็นไหมคะ ข้างล่าง ข้างบน สุกเรียบร้อยแล้ว เช็คค่ะ สูตรนี้รับรองเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ หน่องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
날 생각해봐요. 내가 힘들 때 늘 곁에서 날 지켜줬잖아. 이제는 내가 지켜줄게요. 그대 걱정 말고는.